เพิ่มความมันให้สนุกมากขึ้น สนุกมั่นใจ 100% การันตีว่าดีกว่า สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสู่ข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ไทยคืนเบอร์หนึ่งอาเซียนถ้าซิโก้คุมทัพช้างศึกสื่อเวียดนามนะครับตั้งคำถามไทยคืนเจ้าอาเซียนได้แน่นอนหรือไม่ ถ้าหากซิโก้ comeback คุมทัพช้างศึกนะครับทีมชาติไทยนะครับเล่นได้ดีเมื่อซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคุมทัพ ดังนั้นนะครับแฟนบอลชาวไทยจึงต้องตั้งตารอคอยอดีตกองหน้าจอมตีลังกา เพื่อกลับมาช่วยทีมชาติ โดยสื่อเวียดนามอย่างทันเทา 247 ได้ตั้งคำถามซิโก้จะพาทีมชาติไทยกลับคืนสู่เบอร์หนึ่งของอาเซียนได้หรือไม่ หาก comeback กลับมาคุมทีมชาติไทยซิโก้นะครับมีช่วงเวลาในการดูแลทีมชาติไทยระหว่างปี 2556 ถึง 2560 ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของวงการฟุตบอลไทย เมื่อทีมชาติประสบความสำเร็จมากมาย และดูเหมือนว่าจะไม่มีคู่แข่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตลอดระยะเวลา 4 ปีของการเป็นผู้นำทัพช้างศึกของซิโก้ ช่วยให้ประเทศไทยคว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup ในปี 2014 และ 2016 นอกเหนือจากนั้นเขาก็พาทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบ 3 ของศึกฟุตบอลโลก 2018 ในการแข่งขันทีมชาติเวียดนาม 2 นัดในรอบคัดเลือกที่ 2 ไทยชนะได้ทั้ง 2 นัด รวมถึงการบุกมาคว้าชัยชนะ 3-0 เหนือเวียดนามที่สนามมีดิน ในระดับเยาวชนซิโก้เองก็พาทีมชาติคว้าเหรียญทองซีเกม 2013 และจบอันดับที่ 4 ในเอเชียนเกม 2014 ด้วยความสำเร็จข้างต้น เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นหนึ่งโค้ชที่มีอัตราการชนะสูงสุดในภูมิภาคอาเซียน โดยมีอัตราชนะสูงถึง 51.2% อย่างไรก็ตามด้วยผลงานที่ย่ำแย่ของทีมชาติไทยในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก 2018 มีเพียง 2 แต้มเท่านั้นซิโก้จึงได้แยกทางกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย หลังจากที่ยุติสัญญาของซิโก้สมาคมฟุตบอลไทยก็ประสบปัญหามากมาย ไม่สามารถป้องกันแชมป์ AFF Suzuki Cup 2018 ได้ตกรอบคัดเลือกรอบ 2 ของฟุตบอลโลก 2022 ซึ่งอยู่ในอันดับ 4 จาก 5 ทีมในกลุ่ม G ล่าสุดอากิระนิชิโนะก็ถูกสมาคมฟุตบอลไทยยุติสัญญาอย่างเป็นทางการ หลังทำผลงานย่ำแย่ นั่นคือเหตุผลที่ซิโก้กลายเป็นตัวเต็งในตำแหน่งโค้ชทีมชาติไทย ด้วยความรู้เกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเวียดนามควบคู่ไปกับอิทธิพลที่มีต่อฟุตบอลไทยโดยทั่วไป และโดยเฉพาะนักเตะทีมชาติที่ซิโก้จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นมา อย่างไรก็ตามไม่น่าจะมีความเป็นไปได้ที่โค้ชซิโก้จะอำลาฮองอัญญาลายเพื่อกลับมาคุมทีมชาติไทย และทางด้านซิโก้เองก็ยังไม่มีความตั้งใจที่จะย้ายออก หลังจากพาทีมนำเป็นจ่าฝูงในลีก 2021 ซึ่งเจ้าตัวก็ยังมีเป้าหมายของการนำทัพฮองอัญญาลายไปเล่นในศึก AFC Champions League ในฤดูกาลหน้า สะเทือนทัพช้างศึกฮองอัญญาลายตอบแล้วซิโก้คุมทัพทีมชาติไทยหรือไม่สื่อใหญ่ๆในเวียดนามนะครับรายงานต่อไปนะครับว่าดองเงียนดิกตอบชัดเจนพร้อมให้ซิโก้กลับไปคุมทีมชาติไทยนะครับสืบเนื่องจากอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นได้ยุติบทบาทหน้าที่การเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยจากผลงานที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้พร้อมกับมีแฟนๆต่างเรียกร้องให้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหรือว่าโค้ชซิโก้กลับไปคุมทีมชาติไทยแม้ก่อนหน้านี้ดองเงียนดิกนะครับประธานสโมสรฮองอัญญาไลก็บอกกับซิโก้ว่ายังมีสัญญาอยู่กับทีม2ปีและเขาต้องการสร้างความฝันกับสโมสรแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งผมยังไม่ได้รับข้อมูลจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยพวกเขายังไม่ได้โทรมาหรือติดต่อมายังฮองอัญญาไลซึ่งถ้าหากพวกเขาตั้งใจจริงๆก็สามารถเดินทางมาที่เวียดนามเพื่อเจรจากับผมฤดูกาลที่แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และยังผ่านไปได้ด้วยความยากลำบากและกำลังดูท่าทีว่าจะต้องทำอย่างไรผมจะให้คำตอบที่ชัดเจนยิ่งขึ้นผมจะยอมให้ซิโก้กลับไปคุมทีมชาติไทยถ้าจำเป็นจริงๆคือที่สำคัญยังไม่รู้เลยว่าวีลีกจะสามารถกลับมาแข่งขันกันต่อได้อีกเมื่อไหร่แต่ถ้าไม่รู้วันกลับก็ให้ซิโก้กลับไปแต่เก็บไว้ในขณะที่พวกเรายังต้องการท่านี้โค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับกลับไปคุมทีมฮองอัญญาไลอีกครั้งพร้อมกับยกระดับทีมสู่การลุ้นแชมป์เต็มตัวซึ่งนำจ่าฝูงตารางวีลีก 1 อยู่ณขณะนี้นะครับก็ยังไม่มีการติดต่อไปนะครับแต่ท่านประธานสโมสรอยากได้ก็มาคุยก่อนนะครับแกก็น่าจะเปิดทางอยู่นะฮะก็ลองดูนะครับแต่ตอนนี้นะครับกระแสมาแรงซึ่งก็เป็นโค้ชชาวสเปนซะมากกว่านะครับ แฟนบอลไทยรอเชียร์ศศลักษณ์ไหประโคนลุ้นลงประเดิมสนามให้กับชุนบุฮุนไดบูศึกเคลีกในวันนี้ศศลักษณ์ไหประโคนนะครับดาวเตะทีมชาติไทยของพวกเรานะครับเราลุ้นว่าจะมีชื่อประเดิมสนามในศึกฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้หรือไม่โดยชุนบุฮุนไดมอเตอร์มีโปรแกรมบุกไปเยือนซูวอนซิตี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือ 17.30 นาฬิกาลุ้นประเดิมเคลีกในศึกฟุตบอลเคลีกนะครับเกาหลีใต้เตรียมกลับมาลงสนามในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังในวันนี้โดยคู่น่าสนใจที่แฟนบอลชาวไทยจับตานั่นก็คือเกมที่ชุนบุฮุนไดมอเตอร์เตรียมบุกไปเยือนซูวอนซิตี้ในเวลา 17.30 นาฬิกาซึ่งต้องรอลุ้นกันนะครับว่าเจ้าพี่ศศลักษณ์ไหประโคนจะมีชื่อติดทีมและจะได้ลงประเดิมสนามในนัดแรกให้กับชุนบุฮุนไดมอเตอร์หรือไม่ท่านี้นะครับศศลักษณ์นะครับย้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปยังชุนบุฮุนไดมอเตอร์ด้วยสัญญายืมตัว 6 เดือนและเดินทางไปยังแคมป์ฝึกซ้อมกับทีมดังแห่งศึกเคลีกเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 2 นะครับสำหรับศศลักษณ์ไหประโคนนะครับแบ็กซ้ายในวัย 25 ปีจะต้องเบียดแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกับผู้เล่นเจ้าถิ่นอย่างปาร์คจินซอง ซอยฮีวอน ในขณะเดียวกันนะครับเจ้าพียังสามารถโยกไปเล่นเป็นแบ็คขวาก็ได้ แต่ก็มีตัวหลักที่ยึดสัมปทานอยู่แล้วอย่างอียองกัปตันทีมจอมเก๋าในวัย 34 ปี แต่เราก็มีทีเด็ดในเรื่องของการเล่นที่สดกว่า ของอียองนะครับแต่ต้องมารอดูกันนะครับขณะที่สถานการณ์ของชุบุฮุนไดมอเตอร์ในตารางคะแนนในขณะนี้รั้งอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนโดยมีแต้มตามหลังจากฝูงอุนซันฮุนได 5 แต้มแต่แข่งน้อยกว่า 3 นัดนะครับก็รอลุ้นนะครับน่าจะเป็นตัวสำรองก่อนนะครับอาจจะรอลุ้นว่าจะได้ลงสนามหรือไม่ 17.30 นาฬิกา เราปิดท้ายกันที่ BG ปทุมนะครับอาจเปลี่ยนขุนพลชุดเยือนชุนบุอาจเปลี่ยนแปลงตัวนักเตะกระต่ายแก้วนะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับแชมป์ไทยลีก 1 ในฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมานะครับหนึ่งเดียวจาก 4 ทีมที่ได้เล่น ACL นะครับฤดูกาล 2021 และผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ในรอบ 16 ทีมได้สำเร็จนะครับโดยมีคิวไปเยือนชุนบุฮุนไดมอเตอร์ยอดทีมแห่งแดนกิมจิเกาหลีใต้ในวันพุธที่ 15 กันยายนที่จะถึงนี้เล่นแบบเกมเดียวนะครับโดยล่าสุดมีรายงานจากแหล่งข่าววงในภายในทีมโดยทีมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวนักเตะที่ต้องไปเยือนชุนบุฮุนไดมอเตอร์บางรายโดยทีมได้ให้สิทธิ์กุนซือใหญ่อย่างอลิลิโอวิลมัสเป็นผู้พิจารณาว่าจะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งใดบ้างโดยระเบียบจากสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนั้นกำหนดให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นจากรอบแบ่งกลุ่มได้ส่วนกำหนดการนะครับการเดินทางไปแข่งขันในขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนเนื่องจากทีม BG ปทุมต้องรอให้ชุนบุฮุนไดมอเตอร์แจ้งมาว่าจะให้เดินทางไปเมื่อไหร่โดยก่อนไปแข่งขันทุกคนจะต้องเข้ารับการตรวจโควิด -19 อีกด้วยขณะที่การซ้อมของทีมในช่วงนี้นะฮะทีม BG ปทุมซึ่งมีที่ตั้งอยู่จังหวัดปทุมธานีอันเป็นพื้นที่สีแดงเข้มซึ่งเข้มงวดสูงสุดจากสบคจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ซ้อมต้องซ้อมแบบกลุ่มย่อยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปซ้อมส่วนเรื่องของการเปิดตัวสโมสรนั้นคาดการณ์กันว่าในฤดูกาล 2021 ไม่น่าจะมีการเปิดตัวแต่ทีนี้ทางทีมงานบริหารของสโมสรกำลังหารือกันอยู่ถึงความเป็นไปได้ว่าจะใช้วิธีการไหนในการเปิดตัวให้ได้เพราะขณะนี้ไม่สามารถจัดกิจกรรมใดๆได้เลยตามกฎมาตรการของภาครัฐนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 4 กรกฎาคม
1, 2, 3.